จับตัวตีตราจอง รักน้องขอจองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ ป้องกันไว้ เพื่อใครคิดแย่ง สวยแจ่มชะแลมแก้มแดงเพราะกลัวคู่แข่งจะแย่งเอาไปกิน จับตัวกลัวมือดีคว้านี้พาแทรกแผ่นดิน ขอมันก่อนอยู่พินไม่เล่นลิ้นให้เธอร้องไห้ หมายมันไว้ก่อนใครใครถ้ารวยเมื่อไรค่อยแต่งงานทันที แหวนมัน รับไปสิน้องถึงเป็นแหวนทองมันก็แหวนของพี่ สวมมันไว้ให้ ดีๆยามเงินไม่มี จะจำนำก็เชิญ สร้อยคอและล็อกเก็ต แหวนเพชรมันแพงเหลือเกิน ไว้ให้ พี่มีเงินแล้วพี่จะเดินหาซื้อมาให้ แหวนทองสวย อ่ะกราบสวัสดีนะฮะสำหรับ แฟนเพจ Facebook พร้อมทั้งลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักที่คิดถึงทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกแล้วในรายการไลฟ์สดรถสวยๆในช่วงเช้านะฮะกับบรรยากาศที่ เหมือนจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วแหละนะฮะเหมือนจะ ลมมันจะเริ่มพัดมาเอื่อยเอื่อยเอื่อยแล้วก็แดดแบบ มาแบบครึ้มๆนะฮะปลายฝนต้นหนาวนะฮะในช่วงเช้า กับผลงานเพลงจองไว้ก่อนนะฮะสัญญาณอาจจะขาดขาดหายหายนะฮะเมื่อกี้สัญญาณก็หลุดไปนะครับเนื่องจากเกี่ยวกับ สภาพอากาศด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะอ่ะ ก็เสนอผลงานเพลงจองไว้ก่อนนะครับแล้วก็วันนี้ผมมีรถสวยๆนะครับโดยทีมงานไอ้หนุ่มเสียงอ้อน Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังมอบหน้าที่ให้กับผมเด็กชายชายไอ้หนุ่มรูปหล่อที่สุดในสามโลกพาท่านดูรถงามๆคันนี้ครับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Prerunner เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบ คันนี้ครับรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับไม่น้อยมากๆแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองรถคันนี้ผมไปซื้อมาจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันไปซื้อผมก็ ไปไลฟ์สดให้ท่านดูด้วยนะฮะวันไปซื้อรถคันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของที่มาที่ไปชัดเจนอย่างแน่นอนกับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Prerunner เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ครับนะฮะ พิเศษสุดๆเลยฟรีดาวน์นะฮะออกรถศูนย์บาทเลยนะฮะเครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบนะแอมสองตัวพร้อมตู้ซับเบสเลยนะฮะกระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้านะครับปุ่ม Eco Mode Power Mode แล้วก็เบรกเป็นแบบระบบ เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หรือว่า Airbag คู่นะครับนะฮะพิเศษสุดๆธนาคารแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับแล้วก็ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทนะครับผ่อนแปดสิบสี่งวดงวดละ หนึ่งหมื่น กับอีกหลักร้อยเท่านั้นเองยา นะครับมันไม่ใช่เรื่องที่จะเอ่อ มันไม่ใช่เรื่องที่จะซื้อรถคุณภาพดีๆได้ในราคาขนาดนี้นะฮะนอกจากรถคันนี้เท่านั้นที่ Pakorn รถบ้านเราจัดให้นะครับเพราะว่ารถเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลยนะครับรถคันนี้นะฮะคุณภาพยอดเยี่ยมการออกตัวการเอ่อเรียกว่าพุ่งนะถ้าถ้าภาษา ภาษาบ้านๆเราเรียกว่าพุ่งดีนะเหยียบปึ๊ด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 เลยต้อง Toyota Hilux Revo เท่านั้นครับนะเดี๋ยวผมพาท่านดูรถกันเลยนะครับแล้วค่อยคุยในเรื่องของส่วนอื่นๆว่าจะติดต่อซื้อรถคันนี้ได้อย่างไรที่ไหนครับดูรถกันก่อนนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะโฉมหน้า โฉมหน้านะครับทะเบียนผอพึ่งทำรังจอจานใช้ดี สองเจ็ดเก้าอุบลราชธานีนะครับรถจังหวัดอุบลเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังในครั้งแรกว่าผมไปซื้อมาจากที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับนะ <laughs> อ่ะนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะอ่ะตากล้องมาทางนี้เลยครับ นี่ล้อนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ เออล้อพร้อมใช้งานไม่ต้องห่วงเลยนะฮะงามแต่งามว่านะฮะนี่รถบางๆนะรถบางๆเลยฟังเสียงผมเคาะก็รู้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้านะ คิ้วหรือว่ากันศาสตร์ของรีโวเลยนะครับนะบันไดเหยียบขึ้นไม่ต้องห่วงครับแข็งแรงแข็งแกร่ง นี่ภายในนะครับภายใน แคบเปิดได้อีกเออยอดนะครับนะนี่เครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยตู้ซับเบสนะฮะนี่คือตู้ซับเบสนะกระหึ่มแน่ๆแล้วก็ M สองตัวเลยนะฮะอยู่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 ด้านล่างใต้เบาะใต้เบาะทั้งสองตัวเออนะฮะ M สองตัวแล้วก็ ระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับนะ เกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดา ปุ่มโหมดปุ่ม power mode นะครับนะ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงนะครับชุดเครื่องเสียงก็อย่างที่ท่านเห็นเลยใช้งานได้ ตามปกติเลยนะครับนะ แอร์เย็นสบายนะแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นชื่นใจเลยนะครับนะนี่ลำโพงมีครบทุกเสียงนะครับนะด้านหลังนะ ล้อหน้าล้อหลัง คุณภาพเยี่ยมเหมือนกันทั้งสี่ล้อ แชสซีไม่มีบิดเบี้ยวนะแชสซีใหม่เอี่ยมฮะระบบโช้คอัพแล้วก็แหนบก็ใช้งานได้ดีตามปกติเนี่ยผมเขย่าดูนะครับนะ Prerunner นะครับนะ นี่นะ นี่นะครับ สัญลักษณ์นะครับ กันชนแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ แม็กไลเนอร์จากศูนย์นะฮะแม็กไลเนอร์จากศูนย์เลยนะครับนะของเดิมของแท้แน่นอนนะครับของเดิมของแท้แน่นอนนะครับ นี่นะ อ่ะมัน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 ก็จะมีเนี่ยในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่ารอยเล็บ รอยตีนไก่อย่างนั้นเถอะนะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าเราเราเราอ่าพวกรอยนิดๆหน่อยๆเราไม่เก็บให้นะเพราะว่า คือเรายังคงความเป็นสีเดิมของรถเอาไว้นะครับมันก็เป็นเป็นแค่รอยนิดหน่อยเพราะว่าเป็นรถยนต์ใช้แล้วนะฮะจะบอกว่าไม่มีริ้วรอยมันก็ไม่ใช่นะนักรบเนี่ยย่อมมีบาดแผลกันทุกคนแหละนะครับจะฝีมือดีขนาดไหนก็ช่างนะฮะมันต้องมีริ้วรอยบ้างแต่ที่เราไม่เก็บให้เพราะว่าเราอยากเก็บสีเดิมๆจากโรงงานนะฮะถ้าเป็นสีเดิมๆจากโรงงานเนี่ยมันจะอยู่ทนอยู่ยาวอยู่นาน สิบยี่สิบ ปีมันก็ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ถ้าไปทำใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะอยู่ถ้าเจออู่สีที่ไม่ค่อยดีมีคุณภาพเท่าไหร่ก็ปีสองปีก็แตกลายงาแล้วนะฮะแต่ถ้าเจออู่สีที่มีคุณภาพหน่อยก็อาจจะใช้ได้ สี่ห้า ปีนะฮะแต่ไม่เกินนั้นครับนะแต่ถ้าเป็นสีเดิมจากโรงงานมันจะแวววาวแค่ ขัดสีใหม่ปุ๊บเนี่ยแวววาวแน่นอนครับเออใน อันนี้ทำความเข้าใจนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยรถมือสองอะไรจะดีหมดทุกอย่างมันไม่ใช่นะฮะรถยนต์มือสองหรือว่าของใช้แล้วไม่ว่าจะเป็นสิ่งของรถยนต์หรือว่า คนเรานะฮะย่อมมีชำรุดทรุดโทรมเป็นบ้างเป็นธรรมดานะฮะยิ่งเฉพาะสาวๆนี่ถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วยิ่งมาใหม่ด้วยนี่เอ้ยมันก็ต้องมีบ้างเลยเนาะ <laughs> อ่ะพวงมาลัย multifunction นะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็ปุ่มใช้งานได้ครบหมดทุกปุ่มอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่า นี่ ปึ๊บเหยียบคลัตช์ เปาะชึ่งนะครับนะ เออเกียร์หก speed นะฮะเกียร์หก speed นี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ ความเร็วไม่ต้องพูดถึงครับ นะครับนะแล้วก็ พวงมาลัย multifunction นะฮะปรับตรงนี้ได้เลยจากพวงมาลัยนะฮะแล้วก็ แอร์แบ็กนะฮะ แอร์แบ็กถุงลมนิรภัย นะครับนี่นะ สวยงามนะไม่ต้องห่วงในเรื่องของรูปลักษณ์นะครับ ตระกูล โตโยต้าไม่ว่าจะเป็นวีโก้หรือรีโวเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับอ่ะโอเคไม่เจ็ดหมื่นกว่าโลเท่านั้น นี่โอ้ยนั่งแป๊บเดียวแอร์เย็นสบายเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกัน นี่ เลยนี่ นี่นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ อี เครื่อง สองจุดสี่ อี นะฮะเดิมๆเลยเครื่อง นะฮะเนี่ยไมเอี่ยมนะฮะไม่มีเยอะไม่มีแฉะเลยนะฮะไมเอี่ยมหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะ นี่นะนะครับรูกลมคมกริบเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ค ยัง ยังคมกริบเลยนะครับฝากระโปรง นะฮะของแท้แน่นอนนะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ดีนะฮะแผ่นกันร้อนเนี่ยติดสนิทแนบสนิทชิดนะฮะเออถ้าเป็นผู้หญิงก็เดินกระมิดกระเมียนเลยนะฮะยังไม่เดินอ้าไม่เดินทางขา <laughs> ไม่มีเยอะไม่มีแฉะนะฮะ นะครับ กลิ่นรถใหม่เลยนะฮะกลิ่นรถใหม่นะฮะแต่ได้เปรียบรถใหม่ตรงที่ราคาเบาๆนะราคาไม่แรงนะครับนะ เออราคาที่ทุกคนจับต้องได้นั่นเองครับ เอาละนะครับนี่คือ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Prerunner นะครับเกียร์ธรรมดานะฮะปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับถนนเดี๋ยวมัน อันตรายนะฮะ พื้นที่เราปรับนะเพราะว่ามันดินมันยุบนะฮะก็เลยต้องต้องต้องย้ายมาไล่ตรงนี้ให้ตรงนั้นให้ดินมันมันแข็งก่อนนะครับก็เลยแบบอาศัยตรงนี้ก่อน <laughs> อ่ะนะครับ รถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยที่ผมพาดูเมื่อกี้นะครับราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทผ่อนแปดสิบสี่งวดงวดละ หนึ่งหมื่น กับอีกหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับธนาคารแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยสนอกสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยทางช่อง inbox เพจ Facebook Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังครับหรือจะโทรที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง นะครับทุกอย่างเป็นไปได้ออกรถง่ายๆตามใจลูกค้านะครับที่ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถออกรถกับเราได้นั่นเองครับมาดูรถมาทดลองขับดูได้ด้วยตัวท่านเองเลยที่เต็นท์ Pakorn รถบ้านสาขาบ้านว่าตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะติดถนนลาดยางเส้นสองสองหกสายสุรินทร์กระสังหรือว่าสายกระสังสุรินทร์นี่แหละนะครับนะอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่อำเภอกระสังครับข้ามทางรถไฟไปปุ๊บเนี่ยเลี้ยวขวานิดเดียวท่านแล้วสังเกตซ้ายมือจะเห็นป้ายใหญ่ๆนะครับบริษัท Pakorn รถบ้านจำกัดมีรถยนต์จอดหน้าร้านให้เป็นที่สังเกตนะครับทั้งสองสาขามีพนักงานขายไว้ตอนอรอต้อนรับท่านนะฮะอัธยาศัยไมตรีดีมีน้ำเย็นๆกาแฟร้อนๆโอวัลตินร้อนๆไว้คอยบริการท่านนะฮะเรียกว่าบริการทุกระดับประทับใจตรงที่ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังเท่านั้นบริหารงานโดยเสียปรเมศเสียงวังเวงและเจสมรานเสียงวังเวงคนสวยคนหล่อคนใจดีแห่งอำเภอกระสังนั่นเองครับนะฮะที่หนึ่งในโลกบาทพี่ดำกิก็ที่หนึ่งมาอำเภอกระสังแต่ด้วยผลงานเป็นที่ยอมรับคุณภาพดีเยี่ยมยืน ยืนหนึ่งในเรื่องของการซื้อรถบ้านมาไว้ขายให้ท่านการบริการถูกอกถูกใจท่านผู้ชมนะฮะเขาก็เลยเลื่อนขั้นให้เป็นที่หนึ่งในโลกครับนะฮะก็ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งสำหรับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Prerunner เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ครับรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเจ้าของเดิมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไม่น้อยมากแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองดาวศูนย์บาทเครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะฮะแอมสองตัวตู้ซับเบสนะฮะเสียงแหลมเสียงกลางพร้อมสับเลยนะฮะกระหึ่มโลกแน่นอนนะครับกระจกปรับไฟฟ้ากระจกระบบไฟฟ้านะฮะ Eco Mode Power Mode เบรก เอ บี เอส แบ็คคู่ธนาคารแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทนะฮะผ่อนแปดสิบสี่งวดงวดละ หนึ่งหมื่น กับอีกหลักร้อยเท่านั้นเอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง อยากได้รถโทรมานะครับเอาละเดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันจันทร์ของสัปดาห์หรือว่าวันแรกของการทำงานของสัปดาห์นี้นะครับมีความสุขกันทุกคนร่ำรวยร่ำรวยโชคดีสวัสดีครับ